สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามากดติดตามนะครับ ในวันนี้นะครับกลับบ้านนะ กลับบ้านต่างจังหวัดนะครับ ก็มา มาดูบ้านนะครับแล้วก็มา ซื้อของเข้าบ้านนะ เดี๋ยวผมจะพานะครับมาดูบ้านนะครับเพราะว่า ตอนนี้ ทำไปแล้วได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวอีกไม่เยอะก็จะใกล้เสร็จแล้วนะ นะติดกระจกนะครับติดกระจกแล้วก็อะไรเรียบร้อยไปเยอะแล้วนะเดี๋ยวพามาดูนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวไปดูแบบเต็มๆดีกว่านะครับ พี่พี่พี่ท่านใดเข้ามารับชมนะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมตอนนี้คนดูก็สองร้อยกว่าคนนะครับ นะครับอยากให้คนดูกดติดตามสัก หนึ่งพัน คนนะครับ จะมาอัปเดตคลิปแบบนี้นะครับเรื่อยๆนะครับ จนกว่าบ้านจะเสร็จนะ เนี่ยห้องน้ำก็ยังรกๆอยู่นะยังไม่เสร็จนะห้องน้ำนี้เป็น ขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับ จะติดตั้งนะครับผมหลายๆอย่างนะติดตั้งฝักบัว ชักโครกแล้วก็อ่างล้างหน้านะครับ นะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะตอนนี้มาติดกระจกเรียบร้อยนะ กระจกนี่ติดรอบรอบบ้านแล้วนะเดือนที่แล้วผมมาทำคลิปยังกระจกยังไม่ได้ติดนะยังไม่ได้สวยงามนะ ใครที่ยังไม่ได้รับชมคลิปย้อนหลังนะเข้าเข้าไปรับชมได้นะ อันนี้จะย้อนแสงหน่อยนะไม่ค่อยเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะ พาเข้าไปดูในตัวบ้านเลยนะ นี่ก็ประตูนะแต่ว่าใส่ ใส่ขอบนะครับประตูเรียบร้อยนะบานกบนะแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ประตูนะ เพราะว่าประตูเขาทำงานอยู่นะครับก็เลย ยังไม่ได้ใส่นะเพราะว่าจะเกะกะนะครับ นี่ประตูหลังบ้านนะครับเดินลงไปนะ กระเบื้องนี่ปูเรียบร้อยนะครับครั้งที่มาครั้งที่แล้วยังไม่ได้ปูกระเบื้องนะ นี่ปูกระเบื้องนะเป็นสี โซนออกเป็นสีสีเทานะฮะเทาแล้วก็มีขาวๆนะครับมีแบบคล้ายๆลายหินอ่อนนะครับสวยนะครับกระเบื้อง นะเดี๋ยว อยู่ด้านล่างนะครับพาขึ้นเดินขึ้นมานะ อันนี้กระจกนี่เป็นสีเขียวนะ กระจกเป็นสีเขียวเมื่อกี้ได้ยินเสียงคนทำงานอยู่นะครับเสียงดังนะ เขาติดแผ่น คล้ายๆผินเป็นหินกาบนะ นี่กระจกสีเขียวสวยนะยังไม่ได้ใส่ ผ้าม่านนะครับ นี่ใส่ฝาเชอร่านะแต่ไม่ได้ทาสีนะ ใส่ ไม้ผาเชอร่านะครับ บันไดนี่ห้าขั้นนะขึ้นไปนะ ก็ไม่ได้ไม่ได้สูงแล้วก็ไม่ได้ต่ำมากนะครับ เนี่ย กระเบื้องนี่สวยนะ อันนี้คือเป็น เป็นบัวนะใส่บัวใส่ เนี่ยครับ ใส่รอบบ้านเลยนะบัว เสร็จแล้วนะครับ นะเดี๋ยวเดินขึ้นไปดูนะครับ นี่ก็เป็นกระจกนะครับ ถ้าดูออกไปนี่จะเป็นกระจกสีขาวนะแต่ว่าถ้าอยู่ด้านนอกดูจะเป็นสีฟ้านะเออสีเขียวนะ นี่ครับ กระจกจะสีเขียวแบบนี้นะ ใส่กระจกเรียบร้อยนะ กระจกจะเป็นสีเขียวนะครับแต่ว่าถ้าเราดูออกไปนี่จะเป็นสีฟ้า อ่าเราดูเข้ามาจะเป็นสีสีขาวนะครับเออถ้าเราดูออกไปเป็นสีขาวนะครับ สีขาวใสๆไม่ค่อยเห็นนะครับแต่เราถ้าอยู่ด้านนอกดูเข้ามาจะเป็นสีเขียวนะ นะครับ นี่ติดไฟเรียบร้อยนะครับ มีไฟระบบไฟระบบแอร์นะครับผมนะตัวนี้ นี่ใส่กระจกนะครับ กระจกด้านข้างนะครับที่ผมว่านะนี่ครับมุม กระจกแบบนี้เลยสวยนะ มุมบ้านนะครับ เดี๋ยวมาดูระเบียงบ้านนะ อันนี้ห้องโถงนะห้องโถงก็จะแบบนี้นะครับ ห้องโถง เนี่ยใส่ยังไม่ได้ใส่ผ้าม่านนะ ดูเข้าไปนะกระจกเป็นสีนี้นะครับ นี่ก็เป็นห้องรับแขกนะ นะ อันนี้คือติดเรียบร้อยนะ อีกห้องหนึ่งนะครับนี่ประตูนี่กว้างนะประตูใหญ่มากนะ นะ ครั้งที่แล้วกระจกยังไม่ได้ใส่นะครับแล้วก็ เป็น กระเบื้องนะกระเบื้องก็ยังไม่ได้ปูพื้นนะครับตอนนี้ปูหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าบ้านเลยนะครับ เนี่ยเขากำลังใส่หินกาบอยู่นะ วันนี้ เหลือเยอะนะครับ เดี๋ยวต้องมาเก็บสีอีกนะครับ เก็บสีอีก นี่นะครับระบบไฟ กระเบื้องพื้นนี่เป็นสีเดียวกันหมดนะ เพราะฉะนั้นมาตรงนี้ก็ยังเป็นปูนอยู่นะครับเป็นปูนแล้วก็เป็นลึกลงไปนะเป็นปูนแบบภูเขาอยู่นะตรงนี้ นะครับคลิปที่แล้วนะใครยังไม่ได้เข้าไปดูนะก็ ฝากเข้าไป ย้อนไปดูได้นะครับผม นะครับทำไว้นะครับคลิปที่ผ่านมาเดือนที่แล้วนะ ตรงนี้ยังไม่มีกระเบื้องนะตอนนี้ใส่หมดแล้วนะครับ นี่ครับ แต่ขอบตรงนี้ยังนะครับ ขอบตรงนี้เขาจะต้องใส่ ไอ้นี่เองนะครับกัน เขาเรียกว่าคล้ายๆแผ่นแบบ กันกระแทกกันเลอะครับด้านข้างนะครับ นี่นะครับ ประตูนะ เดี๋ยวไปดูหน้าบ้านเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวมุดูด้านนอกนะครับ อันนี้ด้านนอกนะครับ ใส่เรียบร้อยนะเป็นพวกประตูหน้าต่างของห้องน้ำนะฮะ ประตูบาน บานเอ่อ บานเลี่ยนนะฮะ เนี่ยสวยงามนะหินกาบนะครับ เดินดูนะฮะ เดินดูรอบบ้านนะ ตรงนี้ก็ใส่เป็นไม้ฝานะครับแต่ว่าสียังไม่ได้เก็บนะครับได้เก็บสีทาสีนะ นะครับยังอีกเยอะนะครับงาน นี่ฮะ มาดูหินกาบนี่หินกาบนะ อันนี้ก็ติดไฟนะใส่ไฟยังไม่ได้ใส่นะ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ข้าวนะครับเป็นสแตนเลสนะ ข้าวสแตนเลสนะตรงนี้ นะครับ นี่ระเบียงนี่ต้องใส่ข้าวสแตนเลสอีกนะ อันนี้เป็นกำแพงนี่ก็ ฝั่งนี้เสร็จไปแล้วนะ นี่ฝั่งนี้นะ เนี่ย ฝั่งนี้ก็สวยนะ แข็งเหรอจี ปกติบ่ได้ใจแข็งขนาดนี้หรอ ว่านะ อันนี้คือว่าก๊อกใหญ่เลยเนาะ เราไปดู นะครับ วันนี้เขามาติดตั้งนะครับ ราวสแตนเลส เสร็จเรียบร้อยนะ เมื่อวานทำคลิปไปนะเขากำลังติด หินนะครับหินกาบนะครับตรงนี้นะ นะครับหินกาบนะครับ ติดไปเรียบร้อยนะครับตรงหินกาบตรงเสานะ นะครับ แต่ว่าวันนี้ติดข้าวสแตนเลสนะสแตนเลสนะครับเป็นข้าวสแตนเลสนะครับเป็นเหลี่ยมนะ ติดไวนะครับผมแค่ไม่ถึงครึ่งวันนะครับวันนี้ สวยนะครับแบบคล้ายๆสไตล์แบบโมเดิร์นนะ เป็น เป็นทรงแบบเหลี่ยมนะครับ เป็นทรงแบบเหลี่ยมนะครับ นะครับติดตรงระเบียงนะฮะ จะมีแบบเหลี่ยมแบบกลมนะครับแต่ว่าผมเอาอันนี้เป็นแบบเหลี่ยมเลยนะ ก็จะสวยไป อีกแบบหนึ่งนะดูแบบคลาสสิกนะดู นะครับสวยงามนะ ครับตรงนี้เป็นข้าวสแตนเลสนะครับ ตรงข้างข้างบ้านนะ แต่ว่าเดี๋ยวไปดู แบบไปดูหน้าบ้านนะ อันนี้เป็นสแตนเลสแบบว่าเป็นเหลี่ยมเหมือนกันนะผมนะแต่อันนี้ติดด้านหน้าบ้านนะ ราคาแพงนะครับเมตรหนึ่งนี่หลายพันนะ นะครับหมดนี่ก็ น่าจะ หลายเป็นหมื่นขึ้นนะครับหลักไม่ต่ำกว่าหลักหมื่นนะ นะสวยนะครับผม ติดไวนะติดไวมากนะ ก็จะดูสวยงามขึ้นอีกนะแต่ว่าตอนนี้ยังเหลือเก็บสีเก็บรายละเอียดอะไรนะ นะครับ เก็บสีเก็บอะไรนะครับยังเยอะอยู่นะครับ นี่นะครับตรงนี้ก็ยังไม่ได้ทาสีนะ นะครับตรงนี้ยังไม่ได้ทาสีนะเป็นไม้ผาเชอร่านะครับเนี่ย ก็ยังต้องเก็บสียัง นะครับ ตกแต่งอะไรอีกนิดหน่อยนะ นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ไม้ เป็นอ่าคล้ายๆแผ่น นะครับกันนะครับผมมากันด้านข้างนะใส่ด้านข้างนะครับ ไม่ใช่ไม้นะครับแต่ว่าเป็นแบบเขาเรียกว่า ท่อ คล้ายๆพลาสติกนะครับผมนะคล้ายๆพลาสติกนะครับ เนี่ยกัน กันเลอะกันเปี้ยนนะด้านข้างนะครับยังไม่ได้ใส่นะยาวนะ เดี๋ยวไปใส่ด้านข้างมุมข้างหมดเลยนะ นี่นะครับก็สวยนะ คือเป็นบ้านแบบทรงปั้นหยานะครับแนว ออกเป็นโมเดิร์นนะครับ นะอันนี้เขามาติดตอนที่ผมไปเวียงนะครับไปไปในตัวตัวตัวอำเภอนะครับผมตัวเมืองนะไปซื้อ ถังน้ำนะครับ ไปซื้อถังน้ำ เขาก็มาติดนะกลับมานี่เขาติดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นะกลับมานี่เขามาติดเรียบร้อยหมดแล้วนะ นะครับราวสแตนเลสนะ นี่อยู่ในห้องผมนะถ้าอยู่ในห้องผมมองออกไปนี่สวยงามเลยนะ ราวสแตนเลสนะครับ นี่นะครับ นะ นี่ให้ดูมุมนะครับ มุมสวยงามนะครับ นะ เดี๋ยวพาไปดูนะผมไปซื้อถังน้ำนะเป็นถังลิตรนะครับ ก็เป็นถังน้ำแบบว่า ไปดูนะครับ ครึ่งวันเลยนะครับผมไปในตัวอำเภอนะแล้วก็ไปดูถังด้วยนะครับถังน้ำ ไปดูไอ้ เป็น เครื่องนะครับ นี่ฮะถังน้ำนะครับ สองพัน ลิตร บรรจุน้ำได้เยอะเลยนะครับใช้ได้ตลอดนะครับ ไม่มีหมดนะครับผม ไม่มีหมดนะฮะ นะครับสองพันลิตรต้องดูไกลนะครับอยู่ไกลดูนะ เนี่ยถังใหญ่นะครับดูอย่างนี้อาจจะดูเล็กนะครับแต่ว่าถังนี่แบบ สูงเลยนะครับ ถังสูงนะฮะสองพันลิตรมีสอง สองพันลิตรนี่มีแบบ มีต่ำนะครับแบบต่ำแบบสูงนะแต่ถ้าแบบต่ำนี่ฐานด้านล่างอย่าอย่ากว้างไปนะ แต่นี่คือผมทำปูนนะเทปูนแต่ว่า พอดีเลยนะครับ สองพันลิตรนะพอดีเลยนะครับใส่ ฐานนะครับด้านปูนด้านล่างนะครับพอดีกับถังเลยนะเนี่ยสองฝั่งนะครับ เนี่ยครับ นะก็ประมาณสัก เมตรยี่สิบนะถ้าสองพันลิตรนะ แต่ว่า มีสองแบบนะครับแบบต่ำแบบสูงนะ แบบสูงก็ จะเรียวๆไปหน่อยนะครับแต่แบบต่ำก็ด้านล่างมันจะกว้างหน่อยนะ นี่ครับสองพันลิตรนะครับ ราคาก็ ซื้อด้านนอกถูกนะถูกกว่าด้านในนะด้านในแบบว่า ในห้างในอะไรนะฮะด้านนอก นะครับ ด้านด้านนอกจะถูกกว่านะ สองพัน สองพันลิตรนะพันหนึ่งพันลิตรก็จะ น้อยกว่านี้นะครับผมก็คิดว่าจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะนี้ใส่ใช้ในบ้านนะครับ น้ำประปานะครับก็จะไม่ ไม่ได้ใช้ตัวกรองเขาเรียกว่าถัง ถังกรองน้ำนะครับคล้ายๆถังออกซิเจนนะไม่ได้ใช้นะเพราะว่า อันนี้ก็กันแบบ เป็นอะไรเป็นคล้ายๆกับ เทานะเป็นกันแบบ ตะไคร่น้ำนะครับกันตะไคร่น้ำเรียบร้อยนะ ถังแบบนี้นะแล้วเราก็อย่างดีนะกัน ทนแดดทนฝนนะ ทนแดดทนฝนนะค่อนข้างหนาอยู่นะครับ นี่ยังไม่ได้ใส่น้ำนะยังไม่ได้ติดตั้งนะซื้อมาวางไว้ก่อนนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะ นะครับ สองพันลิตรกำลังดีนะใช้กับบ้านนะ แล้วก็มีเครื่อง อ่าสูบน้ำด้วยนะ นะครับ ซื้อมาตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูนะ นี่ก็วิธีการติดตั้งนะ อันนี้เป็นสีไม่ใช่สีเทานะแบบหินแบบ ลายแบบหินอ่อนนะดูสวยงามนะลายนี้ นะเขานิยมนะลายนี้นะสวยนะ นี่การติดตั้งนะครับ วาล์ว เปิดปิดนะ วาล์วปิดเปิดน้ำนะ น้ำประปาเข้ามานะครับในถังนะ ผ่านตัว ถังน้ำนะ ผ่านถังน้ำ แล้วก็ไหลออก ที่ ปั๊มน้ำนะครับผม ไหลออกปั๊มน้ำเสร็จแล้วก็เข้าตัวบ้านนะครับ นะแล้วก็อันนี้เป็น ตัวเช็ควาล์วนะ นะแล้วก็มีช่องแบบว่าผ่านมาตรงนี้ด้วยนะคือไม่คือน้ำประปาผ่านมาแบบ ไม่ได้ผ่านตัว ถังน้ำแล้วก็ตัวปั๊มน้ำเลยนะครับก็ผ่านตรงนี้อีกนะครับสำรองนะผมก็เรียกว่าสำรองน้ำนะจุดนี้นะ นี่นะครับก็ จะประมาณนี้นะ ก็เขาบอกให้อยู่นะครับวิธีการติดตั้งนะครับผม ในการ ใช้งานนะครับถังเก็บน้ำนะครับ ถังเก็บน้ำบนดินนะ จะมีบนดินกับใต้ดินด้วยนะ ถังเก็บน้ำพลาสติกนะประเภท ทึบแสงนะ เนี่ย รับประกันห้าปีนะครับรุ่นไอ้ไม่ใช่อันนี้ไม่มีรับประกันนะ นะครับซื้อนอกข้างนอกนะครับ คือด้านนอกนะครับราคาก็สามารถจะราคาถูกกว่าไปหน่อยนะถูกกว่าข้างในห้างหน่อยนะ สองพันลิตร ถังใหญ่นะสูงนะครับแต่ว่าทำคลิปแบบนี้นี่ดูแบบว่าไม่ไม่ได้ใหญ่มากดูเล็กๆนะแต่ว่าใหญ่อยู่นะ สองพันตอนแรกยาวสามพันนะแล้วสามพันนี่ใหญ่มากเลยนะ ใหญ่มากเลยนะสามพันนะ ในนี้สองพันลิตรนี่ก็ถือว่า ใช้ได้ตลอดนะเพราะบางครั้งน้ำประปาหมู่บ้านไม่เปิดนะน้ำไม่ไหลนะ นะครับ น้ำประปาเขาไม่ไหลนะหรือไหลแบบเบาๆนะไม่มีน้ำใช้นะ นะครับใครสนใจแบบนี้นะ นะครับไม่ได้โปรโมทนะครับผมแต่ว่าอันนี้ทำคลิปให้ดูนะเผื่อใครแบบว่า สร้างบ้านใหม่ๆหรือว่าแบบว่า มีปัญหาเกี่ยวกับน้ำนะ นะครับผม น้ำไม่ไหลบ้างอะไรบ้างนะ เนี่ยซื้อมาใช้มาใช้ได้นะ กับเก็บน้ำนะผมนะตุนน้ำไว้นะ เดี๋ยวไปดูปั๊มน้ำนะครับว่า ผมใช้ยี่ห้ออะไรนะซื้อมานะครับ นะครับอันนี้ ปั๊มน้ำนะครับเก็บไว้ข้างในนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นสีเทานะ ก็จะมี อันนี้อันนี้เป็นฮิตาชินะผมใช้นะ ถังประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ นะครับ ก็ความดันหนึ่งร้อยห้าสิบก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ ถือว่าแรงมากนะครับสำหรับใช้กับน้ำนะครับ ใช้กับใช้กับบ้านนะครับผมนะดัน นะครับดันน้ำเข้าบ้านนะครับ ก็เหลือเฟือนะประมาณนี้นะอันนี้ราคานี่สอง สองพันหกเลยนะครับสองพันหก สองพันเจ็ดเลยนะครับ เอ้ยไม่ใช่ห้าพันนะครับผมห้าพันหกถึงห้าพันเจ็ดนะ อันนี้นะ ประหยัดไฟเบอร์ห้าด้วยนะครับ นี่ครับประหยัดไฟเบอร์ห้านะฮิตาชินะ นี่ก็ซื้อมา ห้าพันนะครับ ห้าพัน ห้าพันหก ห้าพันเจ็ดนะครับตีไปห้าพันเจ็ดก็แล้วกันนะถังอย่างดีนะ นี่ครับ มีฝาปิดด้วยนะครับ ปกติจะใช้ประมาณนี้นะ นะครับ ก็เหลือเฟือนะครับประมาณนี้เหลือเฟือนะครับ นะครับ นี่ปั๊มน้ำ สวยนะคนนิยมใช้กันนะแบบนี้นะ ถังไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ถังเล็กๆ สีเทานะ อีกยี่ห้อหนึ่งสีเหลืองนะครับเป็น อะไรครับโตชิบ้าหรือเปล่าครับนะ นะครับจะมีสองยี่ห้อนะครับ โตชิบ้ากับฮิตาชินะ ที่นิยมใช้สำหรับเข้าบ้านนะแต่นี้เป็นแบบ อัตโนมัติแบบสูบน้ำ นะจะนะครับ จากถังนะครับเข้า เข้าบ้านนะครับผมนะ นี่ครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวพาไปดูภาพรวมนะครับ นอกบ้านนะครับ ภาพโดยรวมนะ ตอนนี้ก็รกๆหน่อยนะ เพราะว่า ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ก็ จะมี เศษถุงพลาสติกเศษอะไรนะ เยอะแยะมากมายนะ อันนี้ก็เป็น ปั๊มน้ำนะ เนี่ยติดตั้งไว้หลังบ้านเลยนะ ปั๊มน้ำนะ กับ ถังน้ำนะครับ ถังน้ำกับปั๊มน้ำติดตั้งไว้หลังบ้านเลยนะ สียังลงไม่เสร็จนะ สีนี่ต้อง ใช้ ทา อีกเยอะอยู่นะครับ แต่แต่กระจกนี่เรียบร้อยหมดแล้วนะติดกระจก นี่ครับสวยงามนะ เหลือผ้าม่านนะครับ ตอนนี้ผ้าม่านยังไม่ได้ติดนะ นะ กระจกนะ ค่าราวสแตนเลสนะครับ แล้วก็หินกาบนะ อันนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะ ตอนนี้วันนี้ช่างยังไม่ไม่มาทำนะ เพราะว่า เมื่อกี้ติดราวมาติดราวสแตนเลสแล้วก็หมดแล้วไปแล้วนะ ก็ตอนนี้จะเหลือเก็บ เก็บนะครับ รายละเอียดอะไรนะครับ ทาสีอะไรนะ งานนะครับ ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็ถือว่า เก้าสิบ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันนะครับ ถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวที่เหลือก็จะค่อยว่ากันอีกทีนะ นี่นะครับ นี่ภาพรวมด้านหน้านะ นี่หลอดไฟยังไม่ได้ติดเลยนะครับ หลอดไฟตรง เสานะครับ หลอดไฟตรงเสาบ้านยังไม่ได้ติดเลยนะครับเนี่ย ถ้าติดแล้วก็จะดูแบบ ปั้นหยานะ ผสม โมเดิร์นนะครับ ผมมีกลิ่นอายโมเดิร์นนิดๆนะฮะ นะครับทรงปั้นหยานะ แต่มีกลิ่นอายโมเดิร์นนิดๆนะฮะ ก็คือ นะครับ จะมีทรงนะครับโมเดิร์นหน่อยนะครับ นะอย่างราวสแตนเลสนะครับ หรือว่า หลอดไฟติดผนังนะครับ หรือแล้วก็ทรงลวดลายอะไรที่ไปออกแบบเป็น เรียกว่าสีเทาๆหน่อยนะ ออกหรือว่าเหลี่ยมๆหน่อยนะครับ นะ นะครับ มุมนี้ก็จะออกเป็น เนี่ยคล้ายโมเดิร์นเลยนะครับผม นะครับ แบบนี้นะ นี่ มีคนเอาไปเป็นแบบบ้านก็มีนะ บางคนเห็นว่าสวยนะ ก็ ถ่ายรูปไปนะครับ เอาไปทำแบบบ้านนะครับ จะไปสร้างแบบนี้นะ ก็มีนะ ก็ไม่ได้หวงนะครับ ไม่ได้หวงแบบนะ ไม่ได้หวง ไม่ได้หวงแบบนะ สามารถที่จะเอาไป เลียนแบบได้นะ ซัมซุงนี้ได้นะ ถ้าชอบนะ แต่ถ้าใครแบบว่าอยากจะซื้อแบบเอาแบบไป เอาแบบไปเลยนะครับ แล้วก็ อ่าคำนวณนะครับผมนะคำนวณอะไรเสร็จหมดแล้วนะเขียนแบบนะครับเป็นแผ่นๆเลยนะครับ นะครับทุก อ่า ทุกขั้นตอนนะครับผมนะคำนวณเป็นแล้วอ่าไปเรียบร้อยนะครับเป็นเป็นแบบเลยนะครับ ก็สนใจก็สองพันนะครับ ไม่แพงนะครับปกติแบบนี้ ปกติแบบนี้ขายกันทีนึงนี่ก็คือ หลายพันหลักหมื่นนะครับเป็นหลักหมื่นเลยนะครับบ้านแบบนี้นะครับแต่ว่าอันนี้คือ ผมไม่ ไม่ได้อันนี้เนี่ยครับผมนะใครสนใจก็เอาแค่สองพันพอนะครับให้ ให้เป็นแบบนะครับบ้านสวยๆแบบนี้นะครับราคาก็ ให้ราคามีมีราคาหน่อยนะครับผมนะให้มีราคาแบบบ้านหน่อยนะ เอาแค่สองพันพอนะครับก็จะถ่ายเอกสารนะครับส่งนะ ใครที่เข้ามารับชมนะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ก็จะ ทำเสร็จก็จะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวอาจจะ ทำคลิปอีกทีน่าจะให้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยหมดแล้วนะครับอาจจะมาทำคลิปอีกทีนะ นะครับผม เพราะว่าใกล้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาก็ติดตามชมกันอีกทีนะ อาจจะ ให้รับชมแบบว่า สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ